มาที่ข่าวกีฬากันบ้างนะคะ กระต่ายป่าจันทบุรี FC ค่ะ เปิดบ้านพ่ายช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี FC ไป 1-3 นะคะ จากเนฟาเบโนค่ะทำคนเดียว 2 ประตู และลูกจุดโทษของยูกิบัมบา ติดตามได้ในช่วงของสปอร์ตไทม์วันนี้ค่ะ
เมื่อช่วงเย็นวันนี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรีเป็นการพบกันระหว่างกระต่ายป่าจันทบุรี FC ทีมบ๊วยอันดับที่ 18 ของตาราง แข่ง 28 นัดมีเพียง 3 แต้มเท่านั้น เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี FC ทีมอันดับที่ 3 แข่ง 28 นัดมี 59 แต้ม เปิดเกมในครึ่งเวลาแรกปรากฏว่าทั้ง 2 ทีมเปิดเกมลุกเข้าใส่กันอย่างสนุกจนเข้าสู่ที่ 18 ช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี FC ก่อแผงฤทธิ์จนได้จากยอดลักนาเมืองรักได้บอลทางกรอบเขตโทษฝั่งซ้ายก่อนเปิดเข้ากลางมาให้ศูนย์หน้าตัวเก๋าอย่างเนฟาเบโนได้โขกเน่งๆบอลเข้าประตูไปอย่างสวยงามทีมเยือนบุกมานำก่อน1-0แต่พอมาถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บทางเจ้าบ้านในวันนี้สู้ไม่ถอยก็มาได้ประตูตีเสมอจากลูกฟรีคิกทางกาบซ้ายทิติสังสีเปิดบอลเข้ามากลางประตูและเป็นทางด้านประเสริฐอยู่ปูนวิ่งเข้ามาเสยบอลตรงเสาแรกก่อนบอลจะพุ่งเปลี่ยนทางเข้าเสาสองไปอย่างสวยงามทางเจ้าบ้านได้ประตูตีเสมอได้สำเร็จเป็น1-1หลังจากเจ้าบ้านได้ประตูตีเสมอผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกทันที เปิดฉากในครึ่งเวลาหลังทางด้านทีมเยือนไม่รอช้าแก้เกมส่งสุธีสุขสมกิจและเดียร่าอาลีลงแก้เกมทันทีแต่ว่าทางด้านเจ้าบ้านจันทบุรี FC ที่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับทีมเยือนได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้เกมเปิดแลกกันอย่างสนุกเช่นเดียวกันจนกระทั่งถึงที่ 71 ทางทีมเยือนก็มาได้ลูกจุดโทษปัญหาสุธีสุขสมกิจพาบอลขึ้นมาทางฝั่งซ้ายก่อนเลี้ยงตัดเข้าในซัดบอลด้วยขวาเต็มข้อแต่บอลไปติดบล็อกของกองหลังผู้ตัดสินมองว่าบอลไปโดนแขนและชี้ไปลูกจุดโทษทันทีขณะที่พิเชษไตรภูมินายทวารจันทบุรี FC ออกมาประท้วงคำตัดสินจนกรรมการต้องควักใบเหลืองให้อีกหนึ่งใบ แล้วเป็นทางด้านยูกิบัมบ้ารับหน้าที่สังหารเข้าไปก่อนที่จะแปรบอลเข้ากลางประตูเข้าไปแบบนิ่มๆทางทีมเยือนออกนำอีกครั้งเป็น2-1หลังจากทีมเยือนได้ประตูขึ้นนำได้สำเร็จรูปเกมของเจ้าถิ่นดูตื้อๆไปอย่างชัดเจนจนนาที 86 ทีมเยือนก็ไม่ได้ประตูตอกย้ำชัยชนะจากลูกเตะมุมของสุธีสุขสมกิจเปิดลูกเตะมุมทางด้านขวาและเป็นเนฟาเบโนคนเดิมที่ขึ้นเทคตัวหม่งเน่งๆบอลพุ่งเข้าประตูไปอย่างสวยงามหลังจากนั้นทำอะไรกันไม่ได้จบเกมสุพรรณบุรี FC บุกมาชนะจันทบุรี FC ถึงถิ่น3-1
ก็อึดอัดนะครับเพราะว่าหนึ่งด้วยสภาพสนามและอย่าง จันเนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาเยอะมากในเลขหลังนะครับ ก็มันยิ่งยากขึ้นยากขึ้นแล้วอย่างเกมมันกดดันด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องการชนะเพื่อจะขึ้น นะครับ ต้องชมว่าจันทบุรีเล่นดีจริงนะแต่ว่าเราก็เอาตัวรอดไปได้ครับ
สำหรับลูกจุดโทษที่ได้ในสนามถือว่าเป็นการปลดล็อกของทีมนะครับ
ผมว่ามันก็ปลดล็อกนะเพราะว่าจริงๆแล้วจุดโทษเนี่ยเราได้ลูกนี้ลูกที่สองเองนะ เราได้ผู้นำที่เป็นลูกที่2นะครับส่วนพอได้จุดโทษมาเนี่ยมันก็ปลดปล่อย นะครับก็ต้องยอมรับว่าเราประเมินค่าจันทบุรีไม่สูงนะก่อนที่เรามาเนี่ยเราซ้อมมาทุกอย่างแต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยเราเล่นตามใจเราเอง นะครับถ้าเกิดเราออกข้างแล้วก็ผ่านเนี่ยเพราะว่านักเตะจันทบุรีเนี่ยเขารูปร่างไม่ค่อยสูงนะครับเราเตรียมมาอยู่แล้วแต่ว่าพอเล่นออกมาอย่างนี้ก็ ต้องเอาตัวรอดไปนะครับ
หลังเกมวันนี้ก็แพ้อีกแล้วครับนะครับแต่ก่อนเตะเนี่ยเรามีนักเตะอยู่ที่ใช้งานได้จริงอยู่14ตัวนะครับ แล้วก็วันนี้เด็กลงไปเล่นได้ดีต้องชมว่าได้ดีนะครับจริงๆเราน่าจะได้แต้มเนาะนะครับแต่ว่ามันมีลูกที่เป็นลูกจุดโทษ อยู่ลูกหนึ่งซึ่งจริงๆเราก็ยอมรับการตัดสินของผู้ตัดสินนะครับแต่ว่ามันเป็นจังหวะเกมนะครับสกอร์วันนี้ไม่น่าออกมาถึง 3-1 เนาะเพราะว่าเราปิดเขาอยู่เพียงแต่ว่า ด้วยศักยภาพของผู้เล่นของเขานะครับตัวต่างชาติที่สูงใหญ่เนี่ย ลูกคอสมาจากด้านข้างเนี่ยเราปิดไม่อยู่จริงๆต้องยอมรับนะครับแต่ว่าถามว่าพอใจกับเด็กไหมก็พอใจนะครับแต่ก็เสียดายแต้มเหมือนกันนะครับถ้าไม่เสียจุดโทษ เราอาจจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ อีก5แมตช์ที่เหลือนะครับทางทีมงานนะครับยืนยันว่าเราจะทำหน้าที่นะครับของคนรักบอลจันทร์นะครับเตะให้จบนะครับอีก5แมตช์ที่เหลือนะครับก่อนที่จะส่งต่อคืนกลับไปให้สมาคมกีฬา นะครับเพื่อซึ่งผมได้ข่าวว่าทางสมาคมกีฬาเองท่านดร.อิสุท่านเองก็มีแผนอยู่แล้วนะครับที่จะทำD2ในปีหน้ายังไงนะครับเดี๋ยวพอจบตรงนี้แล้วเราก็จะส่งต่อกลับไปให้เรายืนยันว่าเราจะทำให้จบครับคือผมมันเป็นดุลยพินิจผู้ตัดสินนะครับเรายอมรับว่าลูกโดนแขน นะครับมันลูกโดนแขนก็คือแฮนด์บอล เราจะทำอะไรได้ครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ผู้ตัดสินมองว่ามันโดนในเคสไหนซึ่งผู้ตัดสินเขาตัดสินแล้วว่ามันแฮนด์บอล เราก็ต้องยอมรับแค่นี้ครับฟุตบอล นะครับผมฝากแฟนบอลชาวจันทร์ว่าขอบคุณนะครับวันนี้กองเชียร์มาเชียร์กันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานนะครับที่ทำงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กครับวันนี้เด็กก็สู้เต็มที่ดอกไม้ที่เขาให้มานะครับเป็นกำลังใจให้เด็กนะครับผมดูจากสีหน้าเขาเวลาที่เขารับดอกไม้แล้วถือเดินกลับมาเนี่ยเขาดูเขามีความสุขขึ้นนะครับ
ซึ่งในส่วนของลูกปัญหาการเป่าจุดโทษให้สุพรรณบุรี FC ขึ้นนำเป็น2-1 จนเป็นจุดเปลี่ยนของเกมนี้พิเชษไตรภูมินายทวารทีมเจ้าบ้านมองว่าการเป่าของกรรมการในหลายเกมที่ผ่านมามีความผิดพลาดบ่อยครั้งและไม่สามารถประท้วงได้ในเกมนี้ตนจึงต้องออกมาประท้วงและถือเป็นแท็กติกของเกม
ผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เขาบอกว่าแฮนด์บอลผมก็ถามว่า ball to hand หรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่แฮนด์บอลผมว่าการสไลด์ของคนอ่ะคือน้องมาสไลด์คือมันก็ต้องปิดหน้า เพื่อการบอลโดนหน้าใช่ไหมครับแต่เขาจะสไลด์อย่างนี้ได้ไงมันก็สไลด์ไม่ได้ ก็เป็นลูกปัญหาครับผมว่าผู้ตัดสินก็มีหลายๆคู่ที่มีเรื่องชกต่อยหรือว่าเป็นเพราะผู้ตัดสินอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ก็ได้ แล้วเขาบอกให้ผมมาดูเทปผมก็บอกว่าอย่าดูเลยไหมเขาบอกว่าไม่ได้ต้องแข่งเสร็จก่อนแต่แมตช์ที่แล้วเราเจอศรีราชาผู้ตัดสินไลน์แมนก็มายอมมาขอโทษเองว่าลูกแรกที่เราเสีย เพราะว่า ไลน์แมนเอง แล้วเงี้ยครับพอแก้ตัวทีหลังว่าขอโทษ เกมจบไปแล้ว เราไม่สามารถกลับตัดสินได้แล้ว
ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ในว่าเราจะเอายังไงดีเห็นเมื่อกี้มียืนหันหลังด้วยมีอะไร
อ๋อผมเหมือนเล่นจิตวิทยาเขาครับกดดันเขาอะไรเขาอะไรเงี้ย เพื่อจะสร้างเขาแบบกดดัน ให้ทำรับไม่ได้ <laughs> ครับ
สำหรับในเกมต่อไปจันทบุรี FC จะบุกไปเยือนถิ่นเจ้าทีเล็กซ์ขอนแก่น FC ในวันที่ 6 ตุลาคมนี้ และจะกลับมาเล่นในบ้านอีกครั้ง พบกับแบงคอกยูไนเต็ดในวันที่ 11 ตุลาคม คุณผู้ชมสามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทาง CTV
อยากให้แฟนบอลของจันทบุรีก็มาช่วยติดตามช่วยเป็นกำลังใจให้ลูกทีมของทีมจังหวัดจันทบุรีด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่มาเชียร์วันนี้ครับขอบคุณครับ